พี่น้องครับ แวะมาสวนผักหวานป่าลุงเพชรอีกนะครับ มาซื้อบักหอยนำเพิ่น มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อครับพี่น้อง จักหน่อยยายนางเพิ่นสิแวะมาซื้อนำครับ เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินบักหอยคือกัน <laughs> บ่ได้ไปถ่ายยายนางโดนแล้วพี่น้องครับ ตั้งแต่โควิดพุ้นละ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิมาซื้อนำนะครับ ซื้อบักหอยนำ ตอนนี้กำลังเก็บให้อาจารย์คมอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวยายนางกลับมา เพิ่นอยากกินบักหอยพะนะ <laughs> โอ้ ว่าแต่เห็นหน้าเห็นตา
พระเจ้า บ่ไปหาก็บ่เห็นจ้ะ
ยาย วันที่ 3 มากินข้าวปุ้นเด้อ
เป็นงานอีหยัง
งานบุญตัว บุญเดือน 4
โอ้ย เลยบ่อยากกินก๋วยเตี๋ยวอย่างคน แต่ว่าก็เป็นสารพัดละบ่ตายดอก
เออ บ่ตายดอก
มันเป็นโรคอีหยังบ่โรค
เออ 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 เออ
มันเป็นไปทั่วเลย
ถามไอ้น้องว่าไปแต่นาก็เลยข้านน้ำหา
เอาหมู่บ้านก็ไปนะ แต่ยังไม่ได้ประชุมเพื่อของเงินหันละลูก เออ ไปประชุมแล้วแม่ก็เลยประชุม บัดนี้ฝนตกไปแล้ว แล้วจะได้
เออ พี่น้องครับ อันนี้ปลาอยู่นี่ขายโลเท่าไหร่เนาะ โล 60 ครับ นี่พี่น้องทางอุดรเพิ่นก็มาเอาครับนี่ เอาไปขาย 50 60 70 โลพุ่นละ นี่บักหอยนี่ยาย บักหอย ได้ยินว่าถืกเลขหลายหั่นดอก ก็เลยเอิ้นมาซื้อบักหอย ถืกเลขบ่ยาย
บ่ได้จังได๋ บ่เลขดัง
เออ
มันนี่มีมาแล้วเด้อ
เออ ยาย จังโลยาย โอ้ นี่แม่ นี่แม่ มาหันแม่ พี่แม่ เออ อย่ามาลักสอดของเพิ่นเด้อ ยาย เอาไป เอาเบิ่งสิบอก เอาไปต้มแล้วก็เอาไม้เสียบแม่น้อง เอาไปต้มไม้เสียบมาย่างไฟเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆ เด้อ ขอน้ำจิ้มสูตรของลุงศักดิ์ น้ำจิ้มสูตรของมือเพิ่น
เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บย่างเอา
เออ
เดี๋ยวเบิ่ง แซ่บไปงุ้มอยู่ห้วยแต่ละ หลายบักหอยซะมาหลายแท้ ได้มากก็มาปล่อยไว้นา เลี้ยงไว้นานี่
ไปซื้อคนกลับไปสอนเอา เพี้ยแม่เลี้ยงไว้แม่เพิ่นไหม ตรงหน้าเพิ่นไหม เออ เออ เอาจักโลยาย เออ สิซื้อปลานำบ่ เออ โล 60 เอาปลานิลโลหนึ่งเด้อ ยายฤทธิ์ตายแล้วยาย ยายฤทธิ์ตายแล้ว ยายฤทธิ์ที่เคยนั่น
มาขายตำบักหุ่งกันดีๆ นะ
เออ ว่ามื้อวานลาวชวนผมไปอยู่ ผมเหมือนค้างยาก ลาวป่วยมาโดนแล้ว ป่วยมาโดนแล้ว เออ ฮะ ยายพันธุ์กะ ยายพันธุ์กะเบิ่นเซาแล้วบ่
อันนั้นเด้อ อันคือฮอดเด้อน้องเบน ไปเบิ่งคลิปบ่ยาย เบิ่งหมอลำคู่เมื่อ
เออ เออ
ระเบียบวาทะศิลป์นั่นเบิ่ง
เอา น้องเบน น้องเบนชลดาที่อยู่ระเบียบวาทะศิลป์เด้อ ยายบอกว่าคิดฮอดอยู่เด้อ พ่นนะ
ฮอดทุกคน คือฮอดจังหวัด ผู้มานำกัน ผู้แสดงผู้เก่งเนี่ย ผู้ใดฝาก
แสดงเป็นเอื้อย น้อง
กี้มันบ่ เออ ที่ว่าอันยายลืมสาดสามผืนเมื่อไปนำกันน่ะ
เออ
ถ้ากันเอาใส่สาด
มาบักหอย พี่น้องครับ บัดที่นี่ยายสิกลับแล้ว ได้ปลาบัดที่นี่ บอกมาซื้อบักหอยซื้อปลา เออ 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 จ้ะ เออ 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 พอกิน ดีกว่าเฮาซื้ออยู่นั่น ซื้ออยู่มันนั่น มื้อใดสิได้ขายมันเขาย้ายปลาเลี้ยงไว้ ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวก็สิกลับแล้ว วันที่ 3 มากินข้าวปุ้น แม่นบ่มากินข้าวปุ้น เดี๋ยวสิห่อไปฝากดอกยาย
สิมาบวชให้ปลา
เออ <laughs> วันที่ 3 มีแต่แนวสอยดาวซื่อ คุณจอดรถไปหันพี่น้องครับ
เอามื้อนั้นใส่ไปน้องไป ไปวัดคือมั่ง แม่มันมีสอยดาว
เออ มื้อนี้บ้านยังมีแนวสอยดาวคือกัน พ้อกันคลิปหน้าแล้วกัน ยาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย